สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สายสำหรับสายโซล่าเซลล์นะครับ สายสำหรับเดินระบบนะครับ มาดูว่าระบบของผมนะครับว่าจะใช้สายเบอร์ไหนนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เด้อครับสำหรับสายที่ผมใช้ในการเดินระบบนะครับ เป็นสาย พี วี หนึ่งขีด เอฟ เด้อครับ นี่เด้อครับ สาย หนึ่งจุดสี่ square มิลนะครับ สายตัวนี้ เราซื้อสายมาเราก็เราก็ต้องมาเข้า เอ็ม ซี โฟร์ เอง ถ้ามีโอกาสผมก็สิเฮ็ดคลิปให้เฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อ เฮ็ดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ด ถ้ามี ถ้ามีโอกาสเด้อครับ เอ็ม ซี โฟร์ ก็เข้าบ่ยากดอกครับ มันเป็นสายที่ <coughs> แบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสายที่มีฉนวนอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง เห็นบ่น้อครับ นี่ มันก็เป็นสาย สายไฟเราบัด มันเป็นสายสองชั้นนะครับ สายสองชั้น เบิ่งนะครับ มาก็เข้าเว็บไซต์นี้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิเอาลิงก์ให้ ลิงก์ให้ใต้คลิปเด้อครับ เข้ามาอ่านเบิ่งได้ อยู่ในนี้ก็สิบอกสเปคของสายเด้อครับ นี่ระบบเขาใช้เป็นสายนะครับ ว่าทนได้ปานใดนะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับเราสิสนใจกัน ตอนนี้สายของเรา หนึ่งจุดสี่ square มิลนี่นะครับ โอ้ ขออภัย ขออภัยหลายๆนะครับ หนึ่งจุดสี่ square มิลนะครับเนาะ มันก็นี่นะครับ หนึ่งคูณ สายของเรารับได้ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เด้อครับ รับได้ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ สายเราเหลือๆแล้วครับ สี่ square มิล ที่จริงนี่ใส่สอง square มิลก็ได้เด้อครับ สามสิบ แอมป์ ถ้าเรามาเดินระบบใน อันชุดเนาะ เฮ็ดชุดนอนนาเจ้าของเองก็ใส่สอง square มิล สองจุดห้า square มิลก็ได้ เพราะว่าคันเราเอามาขนาน แต่ว่าคันเผื่ออยากขนานก็เอาสี่ square มิลไปเลยก็ได้ครับ มันก็บ่ต่างกันแรงดอกครับราคา ก็ถ้าคนที่เดิน เอา เอามาอนุกรมอย่างเดียวหรือใช้แผงเดียว หรืออยากเพิ่มเป็นแผง แต่ว่าส่วนมาก คันเราสิเอามาใช้จริงจริงกับระบบอินเวอร์เตอร์ก็ เราก็ใช้แค่การอนุกรมกันขึ้นไป มันเราก็จั่งใช้ เอ็ม พี พี Charger เพื่อ อั่น ชาร์จแบตเตอรี่ของเรา แต่ส่วนมากเราก็ขนานขึ้นไป อย่างมากเราก็ ขออภัยเด้อครับ ส่วนมากเราอนุกรมแผงกันขึ้นไป ให้รับแรงดันหลายหลายนะครับ ให้แรงดันมันสูงอะนะ เพื่อ เพื่อสิเราสิบ่ได้ใช้สายเบอร์ใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อครับ ถ้ามักก็กดติดตาม กด กดไลก์ให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ